สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหุ้นอีกครั้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ แต่ว่าก่อนจะฟังเทปเนี้ย ดิฉันแนะนำให้ไปฟังเทป ก่อนๆนะคะ ที่ดิฉันเคยพูดไว้ เพราะว่าวันนี้มันจะเป็นเทปสำหรับคนที่เริ่มเล่นหุ้นแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นหุ้นน่ะ ดิฉันพูดไปแล้วในหลายเทปที่แล้วนะคะ ก็เข้าไป search ดูได้นะคะ ใน YouTube นะคะ ใน channel เดียวกัน ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพูดถึงคนที่เริ่มเล่นหุ้นละ ตรง วันนี้ที่ฉันจะพูดเนี่ยจะเป็นการเทคนิค เขาเรียกว่าเทคนิคการต่อต่อเงิน พูดอย่างนี้ดีกว่า คือเวลาเรามีพอร์ตอะตอนนี้นะ เรานึกถึงคนมีพอร์ตเลยนะคะ เรามีพอร์ตหุ้นอยู่หนึ่งพอร์ตนะคะ เราอาจจะมียี่สิบหุ้นอยู่ในนั้นเอ่อยี่สิบบริษัทอยู่ในนั้น หรือสิบบริษัทอยู่ในนั้น การเงินต่อเงินหมายความว่าสมมุติว่าเรามีเงินอยู่ในพอร์ตหุ้น หนึ่งแสน บาท เรานึกถึงเงินต้น หนึ่งแสน บาทนะคะ ตอนแล้วก็มีอยู่เอ่อยี่สิบบริษัทแบบนี้ละกัน ยี่สิบบริษัทเราก็เอ่อเขาเรียกว่าเราก็จะมีการย้ายเงินไปย้ายเงินมาอยู่ในระหว่างที่ยี่สิบบริษัทนี้นะคะ ว่าบริษัทไหนที่เราอยากจะซื้อ ทีนี้มันจะมีขึ้นมีตก หุ้นนะคะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าวันนี้ตกครึ่งหนึ่ง แดงมันจะมีถ้าเวลาตกมันจะเป็นสีแดงนะคะ เวลาเวลาหุ้นตก หมายความว่าเรา ขณะนั้นนะหุ้นของเราขาดทุน ไม่ได้หมายความว่าคุณขาดทุนนะคะ แต่ว่าเราเรียกเราจะใช้ศัพท์ตรงนี้ว่าคำว่าเงาของเงาของ เงาของหุ้นอย่างนี้ละกัน เพราะว่าการที่มันเป็นสีแดงแล้วถ้าคุณยังไม่ได้ขายอ่ะไม่ได้หมายความว่าคุณขาดทุนจริงๆ แต่นั่นเป็นเงาเป็นเป็นตัวเลขเฉยๆแล้วคุณเงี้ยเป็นแค่ตัวเลขไม่ได้หมายความว่าเงินของคุณมันหายไป เพราะว่าตราบใดที่คุณยังไม่ขายหุ้นในขณะนั้น หุ้นของคุณก็จะขึ้นได้เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตามเรทตามเรทของราคาหุ้นของบริษัทนั้นในในในแต่ละช่วงเวลาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ทีนี้เนี่ยหลักการย้ายเงินสมมุติว่าตอนนี้ ดิฉันใช้เงินหมดไปละแสนบาท อันนี้เราพูดเงินต่อเงินแบบนี้นะคะ คือเราใช้เงินเราเราโยนเงินไปในหุ้นหมดเลยหนึ่งแสนบาท แล้วเราก็มีบริษัททั้งหมดยี่สิบบริษัทอยู่ในนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยหนึ่งแสนบาทเราหมดไปแล้ว แต่ปรากฏว่าวันนี้ หุ้นบริษัทที่เราชอบชื่นชอบเลยเนี่ย บริษัทที่บริษัทยักษ์ใหญ่ บริษัทสมมติ Facebook ยกตัวอย่างดิฉันก็ยกตัวอย่าง Facebook ตลอดนึกอะไรไม่ออกนึกเร็วๆก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เอาอะไรที่เราใช้ประจำ เอาบริษัท Facebook วันนี้ตก ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าซื้อไหมตก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดิฉันซื้อ พยายามหาเงินเอาเงินจากตรงไหนอ่ะมาใส่ตรง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เงินเราไม่เหลือละพอร์ตเราเงินหมดละเพราะเราเอาเงินไปใส่ในยี่สิบบริษัทถ้าเราก็เราคิดว่าตรงนั้นจะทำกำไรปรากฏว่าวันนี้จะทำกำไรไม่มากกว่าเพราะว่า Facebook มีข่าวอะไรสักอย่างออกมาแล้ว Facebook หุ้นตก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ สมมุติว่าคุณมีเงินในนั้น สองหมื่น อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น อ่ะ คุณก็คือ ก็เป็นหลายพันนะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ดิฉันก็คิดละดิฉันจะเอาเงินจากตรงไหน ดิฉันก็ดูเลยว่าบริษัทไหนที่ทำกำไรตอนนี้ อ่ะ สมมุติว่ามันมีเขียว มันมีเขียวหมายความว่ามีกำไร สมมติมีกำไร อ่ะ สิบบาทก็ยังดี หรือ ยี่สิบบาทก็ยังดีนะ พวกนี้ดิฉันขายไปเลย ดิฉันไม่แคร์เลย ขายไปก่อน เพื่อเอาเงินจากบริษัทตรงเนี้ย เหล่าเนี้ย เอามาซื้อเงินของบริษัท Facebook ที่มันตกอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณพอนึกถึงภาพเนาะ บริษัทตรงนั้นน่ะยังไม่ทำกำไรมากหรอก สมมติคุณซื้อไปเมื่อวาน มันขึ้นมาแค่ห้าบาท อย่างนี้แล้วกัน แต่ดิฉันไม่แคร์แล้ว ดิฉันมองว่าไอ้ที่มันตก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Facebook นะมันจะทำกำไรให้ดิฉันมากกว่า ดิฉันก็ไปขายไอ้ตรงที่มันขึ้นมาแค่ห้าบาท สิบบาทนั่นแหละ แต่ตรงนั้นเราไม่ขาดทุนไง ใช่ไหม เพราะมันเขียว อย่างน้อยมันเขียวห้าบาทอะ หรือว่ามันขึ้นมาห้าบาทอะ มันก็ยังไม่ เราไม่ขาดทุนตรงนั้น หรือสมมุตินะ ดิฉันเคยมีขาดทุนหมดเลย ยี่สิบ บริษัท เป็นสีแดงหมดเลย มี ดิฉันก็จะดูอันไหนสีแดงน้อยที่สุด เช่น ขาดทุน สิบ บาท ดิฉันขายอันนั้นออก เพราะว่า สิบ บาทของดิฉันไม่มีความหมายอะไรไง เพราะว่าดิฉันยอมได้เสีย สิบ บาทตรงนี้ หรือ หรือ ร้อย บาทตรงนี้ แต่เดี๋ยวฉันมา ดิฉันมาเอา Facebook ตรงนี้ที่ตก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวพอมันขึ้น มันจะขึ้นประมาณ พัน หรือ สองพัน อะไรแบบนี้นะคะ ที่คุณจะได้กำไร เนี่ย ตรงนี้เป็นเทคนิคการต่อเงิน เทคนิคขณะที่ว่า เพราะว่าเวลาในพอร์ตหุ้นน่ะ เงินมันจะ เงินเวลาที่เราเงินที่เราซื้อหุ้นน่ะ เขาจะไม่ค่อยเอาเงินเดือนมาซื้อ เขาจะเป็นเงินเก็บ คุณต้องนึกอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าคุณเอาเงินเดือนหรืออะไรมาซื้อหุ้นเนี่ย มันจะเข้าสู่โหมดเขาเรียกว่าความเสี่ยง เพราะว่าหุ้นเนี่ยคุณไม่ได้ เราไม่ได้สามารถคาดหวังได้ว่ามันจะทำกำไรตลอดเวลา เพราะว่ามันก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าเงินเดือนอยู่แล้ว of course ตรงนี้ทุกคนรู้ คุณได้เงินเดือนทุกเดือน คุณได้เงินเดือน สามหมื่น ทุกเดือน คุณเงินเดือนเข้า แต่คุณต้องรู้ว่าเงินของหุ้นน่ะมันไม่ได้เข้าทุกเดือนเหมือนเงินเดือน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ investment นะคะ เป็นเรื่องของการลงทุน เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยก็มีการการกำไร มีขาดทุน มีระยะเวลาทำกำไร แล้วก็มีช่วงที่มันขาดทุน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันไม่แนะนำเอาเงินเดือนที่เราใช้อะ ที่เราต้องมาใช้จ่ายหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่มันรันทุกเดือนอะ เอามาเล่นหุ้น เพราะว่ามันประสบความเงินช็อตได้นะคะ ถ้าเกิดหุ้นขณะนั้นมันไม่ขึ้น และถ้ามันขาดทุนเยอะอะ คุณก็จำเป็นจะต้องขายหุ้น แล้วก็ต้องยอมคัด ที่เขาเรียกว่า cut loss หรือเรียกว่ายอมขาดทุนเยอะ เพื่อที่จะเอาเงินสดมาใช้ก่อน เพราะฉะนั้นดิฉันก็ไม่แนะนำนะคะ ดิฉันแนะนำให้เป็นเงินเก็บแทน หรือว่าเป็น คุณไปแบบ อาจจะ อาจจะเอาอสังหาริมทรัพย์อะไรตรงนี้ แล้วเปลี่ยนมาเป็นซื้อหุ้นแทน ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสามารถในการ ในการทำเงินในหุ้นมากกว่าสินทรัพย์ที่มันนิ่งอยู่เฉยๆ เช่นพวกทองหรืออะไรแบบนี้นะคะ สำหรับดิฉันนะ ดิฉันไม่เก็บทอง ดิฉันเอาเงินมาเล่นหุ้นดีกว่า เพราะว่าดิฉันคิดว่าดิฉันมี มีความสามารถในด้านหุ้นมากกว่าการซื้อทองแล้วกัน เพราะว่าซื้อทองอ่ะ มัน มัน มันไม่มี active เราไม่ต้อง active อะไรเลย เรารอแบบ market price รอราคาตลาด เพราะฉะนั้นดิฉันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นการรอ แล้วก็นิ่งๆ แล้วทำอะไรไม่ได้เลย คือรอ market อย่างเดียวเงี้ย ไม่ ก็ไม่เอา แล้วมา แล้ว market ของทอง ราคามันยืนนิ่งหนึ่งเดียวอยู่ในโลกอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขยับมันขยับแค่ครั้งเดียว แล้วเรา เราทำอะไรไม่ได้ละ ก็ไม่ชอบตรงนั้น ดิฉันจะชอบอะไรที่เป็นความสามารถของตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้นดิฉันแนะนำว่าถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสามารถพอที่จะ เขาเรียกว่าคุณสามารถมองตลาดแล้วก็สามารถมองหาเทคนิคตัวเองได้ เพราะว่าดิฉันบอกเลยนะการเล่นหุ้นนะคือการย้ายเงินไปย้ายเงินมา แล้วเราสามารถย้ายเงินจากบริษัทที่ตอนนี้บริษัทนี้ไม่ทำกำไรเท่าไหร่แบบนิ่งมากไม่น่าสนใจ คุณก็ย้ายเงินตรงนั้นนะเอามาอยู่บริษัทที่น่าสนใจแทน แล้วบริษัทที่น่าสนใจในโลกนี้มีเยอะมากนะคะ ถ้าคุณเข้าไปดูตลาดของอเมริกานะดิฉันบอกเลยว่ามีบริษัทเยอะมาก และเป็นบริษัทที่มันแบบใต้จมูกเราเนี่ยอย่าง Facebook เนี่ย Amazon Google อะไรพวกนี้เอ่อ Microsoft เอ่อแล้วก็จะมีเป็นพวกบริษัทอะไรอะเป็นพวกโคคาโคล่าอย่างเงี้ย Starbucks อะไรแบบนี้นะคะ McDonald's ก็มีอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันมันเป็นที่เราเห็นทุกวันนั่นแหละ แต่เราไม่ได้สังเกตว่าพวกนี้จริงๆเขาก็มีบริษัทจดทะเบียนเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็น world market เนาะ มันเป็นที่ทุกคนใช้ ทีนี้เนี่ยเทคนิคของการย้ายเงินเนี่ยต้องมี เพราะฉะนั้นถ้าคุณหาเทคนิคในการย้ายเงินไปย้ายเงินมาตรงนั้นนะคุณก็คือคนหนึ่งที่จะเล่นหุ้นได้เก่งมากดิฉันบอกเลยตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นหุ้นเนี่ยคือการยอมอาจจะยอมเสียนิดนึงตรงนี้ สมมุติตรงนี้ขาดทุนเอ่อสามร้อยคุณยอมขาดทุนสามร้อยเพราะคุณเห็นคุณเห็นเอ่อ profit ในอีกบริษัทหนึ่งมากกว่าคุณก็ย้ายเงินไปเลยแบบนี้นะคะ เพราะดิฉันเองก็ก็ยอมขาดทุนมาแต่ร้อยสองร้อยแต่ดิฉันเห็นแล้วไอ้บริษัทอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอีกละ again อ่ะเอาเอาเอา Google มั่งเบื่อ Facebook ละอ่ะสมมติว่า Google มันตกเงี้ยแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยดิฉันก็เอาเงินจากตรงไหนก็ได้ในพอร์ตของดิฉันยี่สิบบริษัท อาจจะบริษัทสมมติถ้ามันแดงหมดเลยนะก็เอาแดงที่มันน้อยที่สุด นะคะแล้วก็เอาเงินออกมาจากตรงนั้นปิดปิดพอร์ตปิดพอร์ตของบริษัทนั้นแล้วเราเราดิฉันก็เอาเงินมาซื้อของ Google ที่มันตก สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแบบนี้แล้วก็ทำเงินได้มากกว่านะคะ คือบริษัทพวกนี้นะคะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ตกเลยนะคะแล้วมันก็จะไม่ขึ้นเลยก็ไม่จริงเพราะบริษัทถ้าคุณอยากจะรู้คุณไปดู history ของเขาหรือประวัติประวัติเขาเรียกว่าประวัติราคาสต็อกของเขาแล้วเขาสามารถเปิดดู stock price ได้สมมติคุณจะเอา stock price ของ Facebook คุณจะเข้าไปดู stock price ของ Facebook ย้อนหลังสิบปีห้าปีสิบปีอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถเข้าไปดูได้นะคะแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่า market ของเขาอ่ะมันมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเนี่ย history หรือประวัติของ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 ราคา stock เนี่ยมันทำให้เราสบายใจว่าตกไปอย่างนั้นเองมันมีจริงๆตกไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวก็ขึ้นแต่อารมณ์เราเสถียรไหมเราเป็นคนที่นิ่งพอไหมแล้วความนิ่งมาจากไหนมาจากประสบการณ์ดิฉันบอกเลยยิ่งคนยิ่งคนที่อยู่ในตลาด market เขาเรียก stock market นานเท่าไหร่นะใจเขาจะยิ่งนิ่งมากขนาดนั้นคือเขาจะไม่แบบจะไม่แบบตื่นเต้นฟูมฟายอะไรอย่างเงี้ยฟูมฟายอ่ะจะเป็นเรื่องของคนที่เล่นหุ้นใหม่ๆดิฉันก็ เป็น panic มาแล้ว แต่ไม่ฟูมฟายนะแต่ใจสั่นมาหลายรอบมากเพราะว่าเรายังไม่รู้จัก market ไงเราไม่รู้ว่าอ๋อมันตกมันก็ขึ้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่พอมันตกแล้วมันก็ขึ้นเงี้ยเราเราก็ชินกับการที่มันตกพออารมณ์เรามันเริ่มชินกับสิ่งนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีความกลัวอะไรต่อไปแล้วพอตกเดี๋ยวมันก็ขึ้นแต่ที่สำคัญการ balance stock นะคะ การสร้างพอร์ตแล้วให้มัน balance กัน คือคืออย่าเอาบริษัทสองบริษัทสามบริษัท แล้วเก็งกำไร no go มาก จะบอกนะดิฉันไม่อยากจะพูดนะ แต่ว่าคือพังมาหลายคนแล้วจริงๆ เรื่องที่ว่าเอาเงินใส่ไปเลยเพราะโหอันนี้หุ้นมาแรงมากอะไรเงี้ยอย่าเชื่อแล้วใครมาบอกนะอุ้ยหุ้นซื้อหุ้นตัวนี้หุ้นดีมาก อย่าเชื่อนะคะ คุณเอา strategy ของคุณเองดิฉันบอกเลยเอาบริษัทที่คุณเชื่อถือเข้าไว้ มั่นใจว่าจะไม่หายไป อันนี้เป็นกฎเหล็ก มั่นใจบริษัทนี้ไม่หายแน่ๆ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าบริษัทนี้เอ๊ะมันจะอยู่นานไหม แล้วคุณเลือก profit นะ คุณเลือกกำไรนะดิฉันบอกเลยดิฉันไม่รับประกันนะ เพราะว่าตรงเนี้ยคนอะเงินหายมาเยอะแล้ว ก็ตรงเนี้ยแหละเลือกเอากำไร แต่ไม่เลือกเอาความมั่นคงของบริษัทนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของดิฉันนะ ดิฉันก็ซื้อหุ้นมาก็ไม่แทบไม่เคยขาดทุนเลย ถึงขาดทุนมันก็เป็นแค่ตัวเลขเฉยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เทปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เล่นหุ้นอยู่แล้วนะคะ ก็มาแชร์กัน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครมีเทคนิคการเล่นหุ้นดีๆ ก็ช่วยมาเขียนคอมเมนต์ใต้ลิงก์ด้วยนะคะ ค่ะ เทปนี้